คุณเคยรักใครสักคนจนยอมตายแทนเขาได้หรือไม่ แต่ถ้าคนที่คุณรักกลับฟื้นคืนมาในร่างของผี ความรักนั้นจะยังคงอยู่หรือจะกลายเป็นฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนตลอดกาล คืนนี้ผมจะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวความรักที่แสนหวาน ซึ่งกลับค่อยๆพรากวิญญาณและหัวใจไปสู่ความมืดมิด ราตะแห่งความปรารถนา ผู้หญิงที่ฉันรักกลับเป็นผี คืนนี้หมอกหนาทึบคลุมไปทั่วท้องนา เสียงจักจั่นร้องประสานกับสายลมที่หนาวเย็น ฉันเดินตามทางเก่า เส้นทางที่เธอเคยพาฉันมา กลิ่นหอมดอกพิกุลโชยมาแผ่วเบา กลิ่นที่ทำให้หัวใจฉันสั่นไหว เพราะมันคือกลิ่นเดียวกับที่เธอเคยทัดไว้ที่ผม เงาร่างผู้หญิงปรากฏไกลๆใต้แสงจันทร์ ชุดขาวพลิ้วไหวร่างบางงดงาม ฉันรู้ทันทีว่า นั่นคือเธอ เธอหันหน้ามา รอยยิ้มอ่อนโยนดังเดิม สายตาที่เต็มไปด้วยความรัก แต่มันสั่นไหว แฝงความว่างเปล่าและเย็นยะเยือก ฉันก้าวเข้าไปใกล้ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา เสียงฝีเท้าของฉันสะท้อนชัดเจนในความเงียบ จู่ๆเสียงกรีดร้องแผ่วเบาดังขึ้นจากรอบทิศ ลมหายใจฉันติดขัด อากาศเย็นเยียบเหมือนมีบางสิ่งห่อหุ้ม ใบหน้าของเธอเริ่มบิดเบี้ยว ดวงตากลวงโบ สีดำมืดสนิท ริมฝีปากแย้มยิ้มกลับเผยให้เห็นฟันแหลมคม ฉันยืนนิ่ง กล้ามเนื้อแข็งทื่อ เลือดในกายไหลเวียนช้าเหมือนกำลังถูกแช่แข็ง เธอก้าวเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าไม่มีแม้แต่ครั้งเดียว ราวกับร่างนั้นลอยเหนือพื้นดิน สายตาของเธอต้องมาที่ฉัน ความรักอันอบอุ่นที่ฉันเคยรู้จักหายไปหมดสิ้น เหลือเพียงความหิวกระหายบางอย่างที่ฉันไม่อาจหลบหนี ริมฝีปากเธอเผยออกช้าๆ เสียงครืดคราดดังออกมาจากลำคอ เหมือนเสียงเล็บข่วนบนผิวไม้เก่า ฉันก้าวถอยหลัง แต่เท้ากลับสะดุดหญ้าแห้ง หัวใจเต้นแรงราวกับจะฉีกอกให้แตกออก เธอยื่นมือมาหาฉัน นิ้วเรียวยาวซีดขาว ปลายเล็บแหลมคมราวกับกรงเล็บสัตว์ป่า สายลมพัดวูบ กลิ่นเน่าเปื่อยโชยมาแทนกลิ่นดอกพิกุล ฉันรู้ทันที นี่ไม่ใช่ผู้หญิงที่ฉันรักอีกต่อไป ดวงตาของเธอส่องประกายสีแดงวาววับ เหมือนเปลวไฟในความมืด สะกดให้ฉันไม่อาจละสายตา เสียงหัวเราะต่ำก้องอยู่ในอากาศ หัวเราะที่ไม่ใช่ของเธอ มันคือเสียงของบางสิ่งที่สิงอยู่ในร่างเธอ ฉันพยายามเรียกชื่อเธอ เสียงสั่นพร่าเหมือนถูกบีบคอ แต่เธอกลับเอียงหัวช้าๆ ยิ้มกว้างเกินมนุษย์ ฟันแหลมคมเรียงรายเต็มปาก หยดน้ำสีดำไหลรินจากมุมปาก หยดลงบนดินแผดเสียงฟู่ราวกับกรดกัด ร่างกายของฉันเย็นจนไร้ความรู้สึก แต่หัวใจกลับลุกไหม้ด้วยความกลัว ฉันรู้ว่าหนีไม่ทัน เธอก้าวเข้ามาอีกครั้ง แสงจันทร์ส่องผ่านเรือนผมยาวสยาย ทุกเส้นผมขยับไหวเหมือนงูเลื้อย เสียงกระซิบดังข้างหูฉัน เสียงที่เคยอ่อนหวาน แต่ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความโหยหาและเจ็บปวด เธอสัญญาจะไม่ทิ้งฉัน ถ้อยคำเก่าๆที่ฉันเคยพูดเล่นๆกลับถูกย้ำซ้ำด้วยน้ำเสียงน่าขนลุก ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจถูกตะปูแทงทะลุ มือเย็นเฉียบของเธอแตะลงบนแก้มฉัน ผิวหนังฉันสั่นระริก ความรักที่เคยหวานกลับกลายเป็นพันธนาการอันโหดร้าย ฉันอยากกรีดร้อง แต่เสียงกลับหายไปในลำคอ เหลือเพียงลมหายใจขาดห้วงและสายตาที่สั่นไหว เธอก้มหน้าลงช้าๆ ริมฝีปากสีคล้ำเข้ามาใกล้ต้นคอฉัน ทุกเสี้ยววินาทีช่างยาวนานจนแทบขาดใจ เขี้ยวของเธอเฉียดผิวคอฉันเพียงเล็กน้อย ความเย็นเฉียบแทรกซึมเข้าสู่เส้นเลือด เหมือนน้ำแข็งละลายไหลเวียนแทนเลือดที่เคยอุ่น ฉันหลับตาแน่น ภาพความทรงจำระหว่างเราหลั่งไหลเข้ามา เสียงหัวเราะของเธอในวันฝนตก กลิ่นดอกพิกุลที่เธอเด็ดมาเสียบผม รอยยิ้มที่เคยทำให้ฉันลืมโลกทั้งใบ แต่ตอนนี้ทุกสิ่งกลับบิดเบี้ยว รอยยิ้มเดียวกันนั้นกลับฉีกกว้างผิดธรรมชาติ เสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงแหบพร่าเหมือนกระดูกเสียดสีกัน กลิ่นหอมกลับผสมกับกลิ่นเน่าจนแทบอาเจียน ฉันลืมตา ดวงตาสีแดงของเธอห่างออกไปไม่กี่เซนติเมตร ในนั้นมีประกายบางอย่าง ทั้งความเจ็บปวดทั้งความปรารถนาทั้งความหิวกระหาย เธอกระซิบอีกครั้ง ฉันรอเธอมานานแสนนาน ถ้อยคำนั้นก้องสะท้อนในหูเหมือนลมหายใจจากอีกโลก เธอกอดฉันแน่น แรงกอดแข็งกระด้างจนซี่โครงฉันเหมือนจะหัก เสียงกระดูกกลั่นเบาๆดังขึ้นจากร่างฉันเอง ฉันพยายามดิ้น แต่ร่างกายกลับไร้เรี่ยวแรง ทุกครั้งที่เธอแตะต้องเหมือนพลังชีวิตถูกดูดออกไป พื้นดินเริ่มสั่นสะเทือน เงาดำคืบคลานจากรอบทุ่งนา เหมือนหมื่นมือพยายามโอบรัดร่างเราไว้ เสียงโหยหวนดังจากความมืด ไม่ใช่เพียงเธอ มีบางสิ่งมากกว่านั้นกำลังตื่นขึ้นมา ฉันเห็นเงาเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังเธอ เงาที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่บิดเบี้ยวจนไม่อาจอธิบาย เงาเหล่านั้นเคลื่อนไหวไปพร้อมกับลมหายใจเธอ ฉันเริ่มเข้าใจว่าเธอไม่ได้มาเพียงลำพัง และความรักที่ฉันเคยให้ ได้ผูกพันวิญญาณของฉันเข้ากับบางสิ่งที่มืดมิดเกินคาดคิด เสียงหัวใจฉันเต้นช้าลง ราวกับจังหวะถูกควบคุมด้วยแรงที่มองไม่เห็น ฉันมองตาเธออีกครั้ง และในชั่วขณะนั้น ฉันไม่รู้แล้วว่า สิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือผู้หญิงที่ฉันรัก หรือคือปีศาจที่กำลังจะกลืนกินฉันทั้งเป็น ริมฝีปากของเธอขยับขึ้นลงช้าๆ แต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา เพียงการเคลื่อนไหวเงียบงันที่ทำให้ฉันรู้สึกว่ากำลังมีบางสิ่งสื่อสารตรงเข้าสู่จิตวิญญาณ สายตาฉันพร่ามัว โลกทั้งใบหมุนวนเหมือนน้ำวนสีดำ เสียงหัวใจไม่ดังเป็นจังหวะอีกต่อไป กลับกลายเป็นเสียงสะท้อนแผ่วเบาในหู ดังก้องเหมือนอยู่ในถ้ำลึกที่ไร้ทางออก เธอใช้เล็บยาวค่อยๆลูบต้นคอฉัน แรงกดเพียงเล็กน้อยก็ทำให้ผิวหนังแตกออก เลือดซึมไหลเป็นเส้นเล็กๆ แต่ทันทีที่หยดลงบนริมฝีปากเธอ ฉันเห็นประกายตาวาววับ เป็นประกายแห่งความสุขปนความกระหาย เธอกระชากฉันเข้าหา กลิ่นผมของเธอยังคงเหมือนเดิม กลิ่นที่ฉันเคยซุกหน้าลงไปด้วยความรัก แต่ตอนนี้แทรกด้วยกลิ่นเน่าเปื่อยจนฉันแทบสำลัก เธอเป็นของฉัน เสียงนั้นดังขึ้นในหัวฉัน ไม่ใช่เสียงที่หูได้ยินแต่เป็นเสียงที่สั่นสะเทือนในจิตใจ คำพูดนั้นเหมือนคำสาปตรึงร่างฉันให้อยู่กับเธอตลอดกาล พื้นดินใต้ฝ่าเท้าสั่นแรงขึ้น ฉันหันไปมองไปรอบๆ ทุ่งนาที่เงียบสงัดกลับเต็มไปด้วยเงาดำลึกลับ บางเงาเดินช้าๆ บางเงาลอยเหนือพื้นเหมือนผ้าขาวที่ไร้ตัวตน เสียงพึมพำดังระงมจากรอบทิศ ถ้อยคำแปลกประหลาดที่ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน ร่างเธอเริ่มเปลี่ยนไป ผิวซีดขาวแตกออกเป็นรอยร้าว จากรอยแตกนั้นมีของเหลวสีดำไหลซึมออกมา กลิ่นคาวคละคลุ้งไปทั่วอากาศ แต่ดวงตาเธอกลับยังจ้องฉันด้วยสายตาแห่งความรัก สายตาที่ทำให้หัวใจฉันเจ็บปวด เพราะส่วนหนึ่งของฉันยังอยากเชื่อว่าเธอคือคนเดิม ฉันได้ยินเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง อยู่กับฉันตลอดไป ลมหายใจของเธอเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง แต่ต้องแก้มฉันเหมือนจะฝังตราประทับนิรันดร์ ฉันพยายามดิ้นสุดแรง แต่ร่างเธอกลับแข็งแกร่งเกินมนุษย์ ทุกการขยับของฉันไร้ค่า เหมือนนกน้อยที่ติดอยู่ในกรงเหล็ก ท้องฟ้ามืดลงอย่างผิดธรรมชาติ แม้ดวงจันทร์ยังถูกกลืนหายไปในความมืด เหลือเพียงเธอและฉันในโลกที่ไร้ทางออก เงาดำรอบตัวเริ่มแทรกซึมเข้ามาใกล้ มันไม่ใช่แค่ภาพลวงตา เพราะฉันสัมผัสได้ถึงความเย็นที่คืบคลานเข้าสู่ร่างกาย เหมือนมือเย็นหลายสิบมือกำลังลูบผิวฉันพร้อมกัน เธอเงยหน้าขึ้น เสียงกรีดร้องหลุดออกจากลำคอ ก้องสะท้อนกังวานไปทั่วทุ่ง เป็นเสียงที่ไม่ใช่ของมนุษย์ เป็นเสียงที่ทำให้เลือดฉันหยุดไหลไปชั่วขณะ ในเสี้ยววินาทีนั้น ฉันตระหนักว่า ฉันไม่ได้ถูกเธอเพียงคนเดียวล่อลวง แต่กำลังถูกทั้งโลกของวิญญาณนกลืนกินเข้าไปทีละน้อย ความมืดหนาทึบคลืบคลานเข้ามาโอบรัดรอบตัวฉัน เหมือนม่านหนาๆที่ปิดกั้นไม่ให้แสงใดเล็ดลอด ลมหายใจกลายเป็นหมอกขาวจาง ทุกครั้งที่สูดเข้าไปราวกับมีเถาวัลย์หนามบาดลึกภายในปอด เสียงกระซิบรอบทุ่งทวีความชัดเจน ทีละคำทีละวลี จนฉันเริ่มแยกออกว่าเป็นเสียงหลายร้อยเสียงประสานกัน บางเสียงโหยหวนบางเสียงหัวเราะบางเสียงคร่ำครวญ ประโยคทั้งหมดมีเพียงเนื้อหาสั้นๆ อยู่ด้วยกัน ตลอดไป เธอกำมือแน่นบนหน้าอกฉัน แรงบีบมหาศาลทำให้ซี่โครงฉันส่งเสียงดังกรอบแกรบ ความเจ็บแผ่ซ่านทั่วร่าง แต่แทนที่จะสลบ ฉันกลับยังคงตื่น เหมือนถูกบังคับให้รับรู้ทุกวินาทีแห่งความทรมาน ฉันจ้องใบหน้าเธอ มันบิดเบี้ยวไปมาราวกับเปลี่ยนจากใบหน้าที่ฉันรัก สลับเป็นกะโหลกดำว่างเปล่า แล้วกลับมาเป็นหญิงสาวคนเดิมอีกครั้ง วงเวียนไม่สิ้นสุด ฉันไม่รู้แล้วว่าเธอเป็นใครหรือเป็นอะไร เงาดำรอบตัวก้าวเข้ามาใกล้ทีละนิด บางเงาโน้มตัวลงมากระซิบข้างหู ลมหายใจพวกมันมีกลิ่นเหมือนดินชื้นที่ขุดขึ้นจากหลุมศพ บางเงาเกื้อมมือทะลุผ่านร่างฉัน ทุกครั้งที่สัมผัสผิวหนังฉันเย็นชืดเหมือนน้ำแข็งแตก ฉันพยายามเรียกชื่อเธออีกครั้ง น้ำเสียงสั่นเครือแทบจะเป็นเพียงเสียงลมลอดออกจากปาก ได้ยินฉันไหม เธอยังเป็นคนเดิมหรือไม่ เธอหยุดนิ่งชั่วครู่ ดวงตาแดงก่ำกระพริบถี่ น้ำตาสีดำเริ่มเอ่อคลอ แล้วไหลลงบนแก้มซีดขาวราวกับเธอกำลังร้องไห้ ฉันเห็นความขัดแย้งในสายตานั้น เหมือนสองวิญญาณกำลังแย่งชิงกันอยู่ภายในร่างเดียว ผู้หญิงที่ฉันรัก กับสิ่งชั่วร้ายที่สิงสู่อยู่ข้างใน เธอเอ่ยเสียงแผ่วเบาแทบไม่ได้ยิน หนีไปก่อนที่มันจะสายเกินไป เสียงนั้นสั่นไหวเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ร่างกายเธอกลับบีบฉันแน่นยิ่งกว่าเดิม ฉันตะโกนทั้งน้ำตา ฉันจะไม่ทิ้งเธอ คำพูดนั้นสะท้อนก้องในความมืด และทันใดนั้นเสียงรอบทุ่งทั้งหมดก็หยุดนิ่ง เหลือเพียงความเงียบที่กดทับราวกับภูเขาถล่ม เงาดำทุกตนหันหน้ามามองพร้อมกัน ดวงตาว่างเปล่านับร้อยคู่ส่องประกายในความมืด พวกมันเคลื่อนไหวพร้อมกันเหมือนถูกเชื่อมด้วยสายใยเดียว คืบคลานเข้าหาฉันช้าๆ จนพื้นดินสั่นสะเทือนราวกับลมหายใจของโลกหยุดลง ท้องฟ้าแยกออกเป็นรอยแผลสีดำสนิท แสงจันทร์ถูกกลืนหายไปจนสิ้น มีเพียงแสงวาวสีแดงเรืองขึ้นจากตาของเธอ ส่องสว่างเป็นดั่งเปลวไฟนำทางให้เหล่าวิญญาณมืด ในวินาทีนั้นฉันตระหนักว่าการตัดสินใจของฉัน ไม่ใช่เพียงการเผชิญหน้ากับเธอ แต่คือการเผชิญหน้ากับทั้งโลกของความตาย ที่กำลังจะดึงฉันเข้าสู่ความมืดตลอดกาล ราตะแห่งความปรารถนา ผู้หญิงที่ฉันรักกลับเป็นผี บทอาวสาน เธอต้องฉันด้วยดวงตาแดงก่ำ ประกายความรักยังส่องแทรกอยู่ใต้ความมืดมิด ร่างเงาดำรอบตัวหยุดชะงัก เหมือนกำลังรอคำตอบจากเธอ เธอสั่นเทามือที่กอดฉันแน่นเริ่มอ่อนแรง ริมฝีปากขยับเอ่ยเสียงสั่นเครือ ให้อภัยฉันและลืมฉันเสีย ฉันส่ายหน้าน้ำตาเอ่อท่วมสองตา ฉันสัญญาจะไม่ลืมเธอ ทันใดนั้นเธอก็ผลักฉันออกห่าง แรงผลักนั้นไม่ใช่จากผู้หญิงบอบบาง แต่ราวกับพลังจากทั้งโลกวิญญาณ ฉันถูกกระเด็นไปไกลล้มลงบนพื้นหญ้าแข็งกระด้าง เงาดำทั้งหมดกรูกันเข้าหาเธอ เสียงกรีดร้องดังก้องราวฟ้าผ่า เธอกางแขนออกร่างซีดขาวส่องสว่างขึ้นทีละน้อย เป็นแสงสีเงินบริสุทธิ์ที่ค่อยๆผลักดันความมืดออกไป สายตาสุดท้ายของเธอมองมาที่ฉัน เต็มไปด้วยความรักความเศร้าและการอำลา จากนั้นร่างเธอก็สลายหายไปในแสงจันทร์ที่เพิ่งกลับมาทอประกาย ความมืดรอบทุ่งหายไปหมดสิ้น เหลือเพียงความเงียบและกลิ่นดอกพิกุลที่ลอยมาตามสายลม ฉันทรุดลงนั่งน้ำตาไหลไม่หยุด กอดอากาศว่างเปล่าราวกับยังมีเธออยู่ในอ้อมแขน ในคืนนั้นฉันสูญเสียผู้หญิงที่ฉันรักไปตลอดกาล แต่ฉันรู้ว่าเธอเลือกปกป้องฉันด้วยการสละวิญญาณของตัวเอง เพื่อให้ฉันได้กลับมาอยู่ในโลกของคนเป็น และทุกครั้งที่ลมพัด กลิ่นดอกพิกุลก็ยังตามมา เตือนฉันเสมอว่า ความรักของเราอาจจบลงด้วยความตาย แต่ความทรงจำจะไม่มีวันเลือนหายไปจากหัวใจของฉันตลอดกาล